หนูเลิกกับแฟนเขาทำเหมือนไม่เคยรักหนูเลย หนูอยากให้เขากลับมาต้องทำยังไงดีคะ หนูเลิกกับแฟนเขาทำเหมือนไม่เคยรักหนูเลย เขาทำเหมือนไม่เคยรักมึงเลย มึงจำคำนี้ไว้นะ อันนี้คำถามมึงเองนะ ประโยคพูดมึงเองนะ มึงฟังนะ ตั้งใจฟังกูดีๆนะ เปิดหูเลยขยายใหญ่ๆ ถ้ามึงได้ยินไม่ชัด มึงไปหายืมลำโพงข้างบ้าน ต่อบลูทูธ แล้วมึงเอาเนี่ยลำโพงประกบหูมึงเลย ข้างเดียวไม่พอไปยืมบ้านอีกก็ไปอีกบ้านหนึ่งแล้วมาต่อบลูทูธจับสองอัน พร้อมกันแล้วประกบหูมึงอย่างนี้เลยนะ มึงฟังนะ หนูเลิกกับแฟน มึงเลิกกับแฟน เขาทำเหมือนไม่เคยรักหนู เขาทำเหมือนมึงเนี่ย เขาเนี่ยไม่เคยรักมึงเลย เขาไม่เคยรักมึงเลย มึงจำคำนี้นะ เขาไม่เคยรักมึงเลย หนูอยากให้เขากลับมา ต้องทำยังไงดีคะ ย้ำอีกครั้งนะ เขาไม่เคยรักมึงเลย หนูอยากให้เขากลับมาต้องทำยังไงดีคะ มึงได้คำตอบจากกูหรือยังว่าต้องทำยังไง เขาไม่เคยรักมึงเลย ชัดเจนไหม นี่คำถามมึงเองนะ ไม่ใช่กูตก ไม่ใช่กูย้ำมึงนะ กูแค่เอาคำถามมึงมาเป็นคำตอบ เขาไม่เคยรักมึงเลยคำถามมึงคือ หนูอยากให้เขากลับมาต้องทำยังไงคะ นี่คือคำตอบ เขาไม่เคยรักมึงเลย ยังจะเอากลับมาอีกเหรอ จบนะ มึงคิดเอาเองคำตอบน่าจะอยู่ในใจอยู่แล้วว่าควรจะเอากลับมาไหม กูไม่สอนคนโง่ โง่ขนาดนี้กูไม่สอน ถ้าโง่ขนาดที่ว่ามึงรู้อยู่แก่ใจว่าเขาไม่เคยรักมึงเลย แต่ยังมาถามหาวิธีให้เขากลับมา กูไม่สอนคนประเภทนี้เสียเวลา เพราะอะไรมันโง่จนสอนไม่ได้ กูไม่ได้ด่ามึงนะ